คิดถึงเรื่องโลกร้อนอากาศร้อนขึ้นอะไรจริงๆมันไม่ใช่ <laughs> มันมีอะไรลึกและกว้างกว่านั้นคนในหน่วยราชการเองซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรง ก็ไม่เข้าใจถูกต้องยังเข้าใจว่ามันคือเรื่องโลกร้อนโลกร้อนจริงๆไม่ใช่พูดง่ายๆว่าสภาพภูมิอากาศที่มันคุมโลกเราเนี่ยทั้งก้อนใหญ่เนี่ยมันเปลี่ยนการที่อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงขึ้น มันก็เป็นเพียงมิติหนึ่งเท่านั้นเองเราเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกำลังเป็นไปเนี่ย ไม่ใช่ข่าวดีของมนุษย์ ในท้ายที่สุดทุกคนก็ จะเจอชะตากรรมร่วมแต่อาจจะแตกต่างกันบ้าง ถ้าหากว่า ภัยคุกคามมันจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยจริงๆประเทศไทยต้องปรับตัวต้องปรับอย่างไรมันพอจะมีแนวทาง และทางเลือกอยู่บ้างนั่นคืออาศัย หลักวิทยาศาสตร์เข้ามาประเมินสถานการณ์ระยะยาวและทำแผนเราพบว่าการที่เรามีแผนมันไม่ได้เป็นการประกันความสำเร็จที่จะตามมาได้ยินไหมครับ planning คือแผนแล้วก็อยู่นิ่งๆเสียส่วนใหญ่นะซึ่งมันไม่ควรอย่างนั้นนะมีแผนแล้วเนี่ย หน่วยงานที่เป็นคนต้องประสานกำกับเพื่อเอาแผนนี้ไปใช้มีขีดสมรรถนะหรือความสามารถ ที่จะทำหน้าที่ของตัวเองได้แค่ไหนโจทย์มันอยู่ตรงนี้ครับหน่วยงานไหนล่ะที่ดูแล เราก็พบว่ามันมี2หน่วยงานก็คือสผ.สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกหน่วยงานหนึ่งก็อยู่ในกระทรวงเกษตร นะสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรพอเราไปคุยกับเขาเนี่ยเขาตื่นตัว และเขาเห็นด้วยนะครับว่าการมาช่วยเขาดูเนี่ยว่า ขีดสมรรถนะของเขาเพื่อจะผลักดันขับเคลื่อนแผนที่มีอยู่แล้วเนี่ย นะเป็นเรื่องสำคัญเราไปช่วยเขาตรวจตัวเองก็คือไปช่วยเขาในกระบวนการ ช่วยยังไงช่วยอธิบายเครื่องมือสิ่งที่จำเป็นต้องวัดจริงๆเครื่องมือนี้มาใช้กับ climate change ต้องมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มอีก3ด้าน 1. การบริหารจัดการ องค์ความรู้อยู่กับ Data Information เดิมๆไม่ได้อันที่2คุณมีขีดสมรรถนะด้านเทคโนโลยีโดยเฉพาะการลงทุน เพื่อให้เทคโนโลยีทันกับโลกอนาคต ได้ในระดับไหนอันสุดท้าย เป็นขีดสมรรถนะด้านการเงินหน่วยงานรัฐทั่วไปก็ทำงานตามงบประมาณที่มีแต่เราคิดว่านี่ไม่พอไงต้องเพิ่มเติมมาจากระบบซึ่งไม่เคยมีอยู่เดิมๆ งานวิจัยของเราเนี่ย เราก็พบว่า ความรู้บางส่วนเนี่ย มันก็ยังไม่ลงไปถึงข้างล่างแต่เรื่องความรู้มันเป็น ประโยชน์สาธารณะมันก็เลยตกเป็นภาระของ รัฐบาลโดยตรงคือถ้าประชาชนตื่นรู้แล้วมีการเตรียมก็เป็นประโยชน์กลับมาสู่ รัฐบาลเอง